สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก สบายดี มื้อนี้ก็ได้หอยแมงภู่พี่น้อง หอยแมงภู่ มีน้ำจิ้มรสเด็ด ในการพี่น้อง นานๆ กินทีนึง กองห้าวโพนพี่น้องเอ้ย หอยแมงภู่อะ บ่เว้าหลาย ยายห่าง ยายห่างตลอด อ่ะ กินเลยพี่น้อง กาบบักใหญ่ ตอนน้อยๆ พี่น้องเอ้ย หอยแมงภู่ก็ได้ บรรยากาศพี่น้อง เยี่ยม หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ พุ้น งัดยาก บางอันก็ได้ บางเปลือกงัดยาก มา มาเด้อพี่น้อง กินรอบค่ำรอบดึก ได้การพี่น้องเอ้ย ส่วนมากไปผัดกะแซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายอย่างกะแซ่บ ผัดหอยแมงภู่นะ แต่หอยแมงภู่ตัวนี้ เขานึ่งมาพี่น้อง อีตนบัดหยัง เปลือกใหญ่ๆ บัดตอนน้อยๆ พี่น้องเอ้ย เปลือกใหญ่โพดแต่ตอนน้อย น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง ได้การครับ วันศุกร์มื้อนี้ครับ วันศุกร์ วันศุกร์สนุกสนาน ได้การพี่น้อง เยี่ยม Very good. Very good. เปลือกใหญ่แต่ตอนน้อยเนาะ ได้การพี่น้องเอ้ย นัวนัว หอยจะน้อยสักหน่อย ปันหอยแครง เวลากินบ่ค่อยเว้าพี่น้อง กินไปบ่นไปบ่ได้เลยพี่น้อง กินไปเรื่อยๆ พี่น้อง หลายโพดพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้กะมาส่ำนี้พี่น้อง กะมาทักทายส่ำนี้ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ